มาแล้วนะจ๊ะสำหรับคนที่อยากเห็นหน้าตาตัวจริงของ S22 Ultra เอ๊ะ ไม่ใช่หรือว่า Note 22 กันแน่ สวัสดีครับ พี่ๆน้องทุกคนวันนี้นะครับเสริญนะครับก็อยากจะมาอัปเดตทุกคนนะครับเกี่ยวกับสาวกของเจ้า Samsung นะครับเจ้า Samsung Galaxy S22 Series เนี่ยตอนนี้เนี่ยก็มี leak นะครับแล้วก็ข้อมูลเนี่ยหลุดออกมาทุกรุ่นแล้วนะครับผมจะใส่ข้อมูลทุกอย่างเนี่ยเอาไว้ ตรงนี้นะครับเผื่อเวลาที่ทุกคนจะมากด pause แล้วก็กลับมาย้อนอ่านกันได้ทีนึงตรงนี้เนี่ยครับต้องขอขอบคุณนะครับทางร้านขาย retail นะครับของทางอังกฤษนะครับที่ชื่อว่า Mobile Fun นะครับเขาก็มีการเปิดเผยเจ้าตัว dummy ของเจ้าตัว S22 S22 Plus แล้วก็ S22 Ultra มาเรียบร้อยแล้วนะครับถามว่าเจ้า dummy คืออะไรนะครับเจ้า dummy เนี่ยมันก็เหมือนกับว่าคล้ายๆเหมือนตัวปั้นนะครับตัวจริงหน้าตาของมันเนี่ยเพื่อจะสำหรับคนที่จะผลิตเคสเนี่ยก็สามารถเอาเจ้าตัวนี้เนี่ยไปใช้เป็น dummy ในการผลิตเจ้าตัวเคสได้จากข้อมูลตรงนี้ทั้งหมดนะครับเราจะมาพูดถึงขนาดของหน้าจอก่อนเพราะผมเชื่อว่าบางคนเนี่ยสนใจในเรื่องของขนาดมากเพราะว่าหลังๆเนี่ยทุกคนน่าจะเริ่มชอบมือถือที่เล็กลงนะครับตอนนี้เนี่ยผมใช้เจ้าตัว S10e นะครับเป็นเครื่องหลักด้วยนะครับสำหรับคนที่อยากจะดูรีวิวเพิ่มเติมเนี่ยก็เดี๋ยวเอาไว้มาดูต่อกันได้นะครับ โอเคเรากลับเข้ามาก่อนนะครับในเรื่องของเจ้าตัว S22 หน้าตาของมันเนี่ยสเปคเป็นยังไงบ้างนะครับเราจะพูดถึงในเรื่องของสเปคขนาดหน้าจอนะครับตัวเล็กสุดนะครับก็คือเจ้าตัว S22 เนี่ยขนาดจะอยู่ที่ 6.06 นิ้วนะครับสำหรับเจ้าตัว S22 Plus เนี่ยจะอยู่ที่ 6.55 นิ้วแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเจ้าตัว S22 Ultra เนี่ยก็จะอยู่ที่ 6.8 นิ้ว แล้วก็คอนเฟิร์มเรียบร้อยแล้วนะครับว่าเจ้าตัว S22 Ultra เนี่ยจะมีช่องใส่ตัว S Pen มาอย่างแน่นอนนะครับส่วนในเรื่องของสีเนี่ยที่เราจะต้องคุยกันนิดนึงนะครับก็ตรงตามที่คาดกันไว้เลยนะครับก็คือมีมาด้วยกันทั้งหมดเนี่ย4สีด้วยกัน4สีด้วยกันนะครับก็คือสีดำสีขาวสีเขียวแล้วก็สี Dark Red หรือว่าสีแดงนั่นเองและทาง Mobile Fun นะครับก็ยังมีการเปรียบเทียบเรียกว่าเปรียบเทียบแล้วกันนะครับเจ้าตัว S21 Ultra เนี่ยวางคู่กับเจ้าตัว S22 Ultra เนี่ยดูว่าตัวไหนเนี่ยขนาดหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะครับเราเห็นเลยนะครับว่าอันนี้คือดูจากสายตาผมเองเนี่ยเห็นเลยชัดๆเลยว่าเจ้าตัว S22 Ultra เนี่ยขนาดเนี่ยค่อนข้างที่จะเหมือนแอบใหญ่กว่านิดนึงนะครับเพราะว่า พวกขอบของมันเนี่ยเป็นขอบแบบเหลี่ยมนะครับสำหรับคนที่ชอบเจ้าตัว Note 20 Ultra 5G เนี่ยนะครับน่าจะชอบตัวนี้เลยนะครับเพราะว่าหน้าตาเนี่ยมันแทบจะไม่ค่อยต่างกันเลยและในรูปสุดท้ายนะครับก็มีการเปรียบเทียบนะครับเจ้าตัว S20 Ultra แล้วก็ S21 Ultra นะครับแล้วก็ S22 Ultra เนี่ยเอาทั้ง3ตัวนี้เนี่ย3ตัวเทพเรือธงสมัยก่อนเนี่ยมารวมตัวกันนะครับแล้วให้ดูว่าเครื่องไหนเนี่ยขนาดใหญ่เป็นยังไงบ้างคิดว่าน่าจะจับถนัดมือไหมผมคิดว่าข้อมูลตรงนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังจะสนใจที่จะซื้อเลยหน้าตาของกล้องด้านหลังเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกเนี่ยเป็นไปตามที่คาดเลยนะครับแต่ว่า ส่วนตัวผมเองเนี่ยเป็นคนที่ใช้ LG มาหลายรุ่นนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยรู้สึกว่ามีความกล้องหลังนะ มีความแบบเป็นดีไซน์ LG นิดหนึ่งนะครับ ทุกคนเนี่ยรู้สึกว่าคล้ายกันไหมเนี่ยก็ลองคอมเมนต์กันมาพูดคุยกันได้นะครับ วันนี้เนี่ยเป็นข้อมูลร้อนๆล่าสุดของผมเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมแล้วก็แชร์ subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วยว่าเฮ้ยสีสีเนี่ยที่จะมาเนี่ยชอบสีไหนมากที่สุดส่วนตัวเนี่ยผมชอบสีแดงนะครับ เพราะว่าหลังจากเห็นภาพมาแล้วเนี่ยรู้สึกว่าแอบหลงรักในสีแดงโทนนี้ของ Samsung นะครับ ก็วันนี้เนี่ยเป็นข้อมูลทั้งหมด วันนี้เสริร์นะครับ ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ อย่าลืมใส่หน้ากากด้วยนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ สวัสดีครับ